คำเตือน เนื้อหาทั้งหมดในวีดีโอนี้ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆทั้งสิ้น
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ขอตรวจสัมภาระของคุณหน่อยค่ะ นี่คืออะไรคะ พายแอปเปิ้ลค่ะ ตำรวจตำรวจมาจับผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ไม่ พายแอปเปิ้ลอาจจะมียาพิษผสมอยู่ก็เป็นได้ ขอตรวจสัมภาระของคุณหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ โอ้ เสียใจด้วยนะคะสัมภาระของคุณมันหนักเกินไป ไม่นะฉันต้องไปประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนั้นผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้เครื่องบินกำลังเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคะที่นี่มีอาหารไหมคะ มีค่ะ ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ก็จะมีข้าวหน้าหมูสไตล์ญี่ปุ่น ข้าวห่อไข่ราดซอสแซนด์วิชหมูทอดสไตล์ญี่ปุ่นและแซนด์วิชไส้ไข่กับกุ้งทอดค่ะ งั้นเอาข้าวห่อไข่ราดซอสค่ะ ได้ค่ะ มีแค่จานเดียวเอง งั้นกินเองเลยละกัน นี่เธอทำอะไรอยู่ นี่มันของผู้โดยสารนะ อย่าโทษฉันนะเข้าใจไหม เอามานี่ อย่านะ เดี๋ยวนะ เครื่องบินของพวกเรากำลังจะพวกเรารอดแล้ว พวกเราสบายดี ว่าไงทุกคนฉันมีพายแอปเปิ้ลมาฝาก อะไรนะ
ปรบมือสิครับ รออะไร